วันนี้นะครับพี่จะพาทัวร์ Studio แปด สาขา สาม สาขาบางนาลาซาลวิ่งสิรออะไรล่ะ
I'm designing a theoretical Moorish civilization.
โทษนะครับ อันนี้ใช่ บี เอ็น เค ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พี่อยู่ที่สาขาหนึ่ง เพราะว่ายังต้องสอนน้องๆทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่นู่นนะครับ มาดูกันว่าจะทันหรือไม่นะ อันนี้คือผู้ร่วมชะตากรรมนะครับผมนี่ครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราจะต้องไปที่สาขาสามมาแล้วนะครับ วิ่งสิรออะไรล่ะ อันนี้เราอยู่บนทางด่วนนะครับ จะมุ่งหน้าไปสาขาบางนาลาซาลนะครับผม แต่ประเด็นคือ มีครูติด อยู่ที่นี่คนหนึ่งจะต้องใช้วิชามาแล้วนะครับ ส่องไปที่นี่ครับ
ตอนนี้ก็กำลังรีบเหมือนกันนะครับผมเอ่อไปที่สาขาสามนะครับบางนา
สาขา สาม บางนาลาซาลมาได้ง่ายๆนะครับ แค่ปักหมุดที่โรงพยาบาลศิครินทร์ก็คืออยู่ในหมู่บ้าน The Rich Bit Home นั่นเอง แจ้งพี่รปภได้เลยว่ามาเรียนพิเศษพี่เขาก็จะให้เข้ามาเรียนได้ง่ายๆเลยครับ
นี่นะครับก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับที่ เราอยู่บนมอไซค์แล้วก็ลัดเลาะไปบนรถที่ติดนะครับ อันนี้ก็เป็น location ของสาขาสามนะครับผม อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับอันนี้โรงพยาบาลศรีนครินทร์ แล้วก็หมู่บ้านเดลิชวิทโฮมครับเลี้ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ครับ เมื่อเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็ ครับ ครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ซ้ายซอยหน้าครับ โอเคครับจอดตึกนี้เลยครับ ครับแล้วก็ถึงแล้วนะครับ ตัวดูแปดสาขาสามอ่านี่เท่าไหร่ครับ พี่สวัสดีครับ
อันนี้พี่ไมค์เนาะก็จะเป็นคนช่วยดูในเรื่องของการทำ ทรี ดี นะครับ ใครจะทำงานไหนบ้างก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสนใจนะครับ อันนี้มีผู้ปกครองมาติดต่อด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้บรรยากาศด้านใน
ว้าว Can can you talk like say something about like your concept or like what are you doing?
Oh, okay. So I'm designing a theoretical Mars civilization.
Mm-hmm.
So I'm exploring materials, um, also kind of the concept that I'd be going for. Um, I'm also looking at the reasons why we'd have a theoretical Mars civilization.
Uh-huh.
Uh, also infrastructure that would be important. Yeah, that's kind of it.
Okay.
โทษนะครับ อันนี้ใช่ บี เอ็น เค ใช่ไหมครับ รุ่นไหนครับ
เอ่ออดีตรุ่นสองค่ะ
<laughs> อดีตเลยเหรอ
อดีตค่ะอดีต
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อเข่งค่ะ
เออ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันของการพาทัวร์ที่ Studio แปด สาขา สาม บางนาลาซาลตรงข้ามกับโรงพยาบาลศิครินทร์เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ อ่ะ ถ้าใครรู้ตัวแล้วว่าตัวเองชอบอะไร ให้เตรียมตัวก่อนเนิ่นๆ เตรียมตัวก่อนสอบติดก่อนแล้วเจอกันนะครับ
Studio eight Bangkok.